สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวแอมป์จิ๋ว แซด เค หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อันนี้ผมซื้อมาในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์แอปหนึ่งนะครับ ในราคา สามร้อย กว่าบาท ก็ในกล่องก็จะมีแจ็ค ดี ซี ตัวผู้นะฮะ ห้าจุดห้า มิลแถมมาให้นะครับ มีไขควงนะฮะ มีแผ่นเพจด้านบนนะฮะ Wuxi Audio นะฮะ Wuxi Audio Hi-Fi Power Amplifier นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์คูณสองนะฮะ แซด เค หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ ตัวนี้จะแล้วก็นี่ฮะ ตัวแอมป์ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีภาคปรับโทนทุ้มแหลมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังแนวเรียบๆง่ายๆนะฮะ ไม่ต้องปรับอะไรให้ยุ่งยากนะฮะ ด้านล่างนะฮะ จะมีสกรีน แซด เค หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะฮะก็เปิด heatsink ออกมา ก็ตัวนี้จะใช้เป็น ไอ ซี ขยายเป็น ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก นะฮะ ดี ทู นะครับ จำนวน สอง ตัวนะฮะ ทำงานแบบ โมโนโหมดอยู่นะฮะ จำนวน สอง ช่องนะฮะ ก็จะให้กำลังขับที่ประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ ที่ สอง โอห์มนะครับ ต่อช่องนะครับ ก็ถือว่ากำลังขับเยอะพอสมควรนะฮะ สำหรับแอมป์จิ๋วตัวเล็กๆขนาดนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีบลูทูธในตัวนะฮะ เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ เหมือนกับรุ่นที่มีโทนปรับนะฮะ เป็น สาม วอลลุ่มนะฮะ ที่จะมีโทนทุ้มแหลมด้วย แต่ตอนนี้มีแค่เป็นสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็เป็น volume master นะครับ ก็ตรง แจ็ค ดี ซี Input ก็จะเขียนไว้ว่า รองรับไฟตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบเจ็ด โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็ถ้าใช้งานจริงก็แนะนำอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ โวลต์กำลังดีนะครับ เพราะว่า ซิงค์ระบายความร้อน ฮีทซิงค์ระบายความร้อนที่ให้มา ค่อนข้างเล็กพอสมควรนะฮะ แต่ก็ถือว่า ระบายความร้อน ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ไปต่อใช้งานแบบโหลดลำโพง ความต้านทาน ต่ำกว่า สอง โอห์มก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ ถือว่า เป็นแอมป์จิ๋วที่มีความคุ้มค่าตัวหนึ่งนะฮะ ในราคาแค่ สามร้อย กว่าบาทนะฮะ อันนี้คือผมสั่ง ในร้านที่ส่งจาก ในประเทศไทยนะฮะ คือถ้าสั่งจากประเทศจีนโดยตรงก็ อาจจะถูกกว่านี้นะครับ ก็ ไม่พูดเยอะนะฮะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทดสอบกำลังขับให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบกำลังขับ ที่ สี่ โอห์มให้ดูนะฮะ นี่ power supply ที่ใช้นะครับ ทีนี้ผมปรับไฟไว้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ผมจะต่อ ต่อสายตรงเข้าที่ตัว capacitor เลยนะครับ ไม่ผ่านตัวแจ็ค ดี ซี ตรงนี้ เพราะว่า ตัวแจ็ค ดี ซี ตัวผู้ที่ผมมีอยู่ มัน โหลดกระแสเยอะไม่ได้นะครับ ตัวแบบนี้ครับ สายไฟ สายไฟภายในมันเล็กมากนะครับ พอเรา โหลดหนักๆนะครับ กระแสมันเดินไม่ได้ไม่สะดวกอ่ะ มันทำให้ แรงดันไฟเราตกนะครับ ผมเคยเทสจาก ยี่สิบสี่ โวลต์ตกลงมาเหลือประมาณ ยี่สิบ เลยนะ ก็สายไฟข้างในมันค่อนข้างเล็กครับ ไม่แนะนำให้ใช้งานถ้าจะใช้แบบโหลดหนักๆนะครับ นะฮะ ก็ โหลดที่ใช้นะครับ เป็น สี่ โอห์มนะครับ ขออนุญาต ปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ ครับก็ มาดูกันนะครับว่า เจ้า แซด เค หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ จะ ทำกำลังขับได้เท่าไหร่นะฮะ ที่ สี่ โอห์มนะครับ อันนี้ใช้ไฟเลี้ยง จาก power supply ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มาดูกันครับ ก็ รูปคลื่นที่สวยนะฮะ จะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดแปด นะฮะ สิบห้าจุดหก ปลายจะเริ่มตัดนะครับ พีคที่ สิบเก้า กว่าๆเกือบ ยี่สิบ เลยนะครับ นะฮะ ถ้าเอาสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คลิปหน่อยๆก็เนี้ยประมาณ สิบห้าจุดหก โวลต์นะฮะ อันนี้ ทดสอบที่ความถี่ หนึ่ง เค นะฮะ หนึ่ง kHz นะครับ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะฮะ นะ นะรูปคลื่นที่สวยก็อยู่ประมาณเนี้ย ประมาณ สิบห้าจุดหก นะครับ ก็คลิปนิดหน่อยนะ ถือว่าพอรับได้นะครับ อ่ะ นะฮะ สิบห้าจุด หก นะครับ คูณ สิบห้าจุดหก หารด้วยโหลด สี่ โอห์มนะครับ ก็กำลังอยู่ที่ประมาณ หกสิบ วัตต์นะฮะ ที่ สี่ โอห์มนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาลองต่อที่ สอง โอห์มดูนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ย้ายโหลดไปที่ สอง โอห์มแล้วนะครับ ดูครับว่าจะได้ กำลังขับที่เท่าไหร่นะฮะ เนี่ยเริ่มคลิปที่ประมาณ สิบสามจุดหก นะฮะ ความร้อนถือว่าพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ต่อแค่ channel เดียวนะฮะ ก็ ผมต่อกับโหลด ที่เป็นโหลดต่อเนื่องนะฮะ เป็นกระแสคงที่ความร้อนก็จะ สูงกว่า เปิดเพลงนิดนึงนะฮะ ประมาณ สิบสามจุดหก นะครับ ที่ สอง โอห์มนะครับ สิบสามจุดหก คูณ สิบสามจุดหก นะฮะ หารด้วยโหลด สอง โอห์มนะครับ ก็ได้ประมาณ เก้าสิบสอง วัตต์นะฮะ ประมาณ เก้าสิบ วัตต์ ประมาณนี้นะครับ ก็ตามที่สเปค ไอ ซี ที่ผู้ผลิต ไอ ซี เขาแจ้งมาเลยนะฮะ ที พี เอ หนึ่งสามสามหก ดี ทู นะครับ กำลังขับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ ที่ สี่ โอห์มก็จะอยู่ประมาณ หกสิบ หกสิบ หกสิบห้า วัตต์ประมาณนี้นะครับ ที่ สี่ โอห์ม แล้วก็ที่ สอง โอห์มก็จะประมาณ เก้าสิบ วัตต์ถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้านทาน ของลำโพงที่เราใช้ด้วยนะครับ ก็ ถือว่า เป็นแอมป์จิ๋วอีกตัวหนึ่งที่ มีความคุ้มค่าพอสมควรนะครับ กับราคานี้นะฮะ สามร้อย กว่าบาทนะฮะ ก็ ลองเข้าไป search หากันได้นะครับ แซด เค หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ก็ น่าจะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับการเลือกใช้ลำโพงนะครับ ผมว่าเจ้าตัวนี้ก็ลำโพง สี่ นิ้วขึ้นนะฮะ ห้าจุดสองห้า นิ้ว หกจุดห้า นิ้วน่าจะ สบายๆเลยนะครับ ที่ ที่ สี่ โอห์มนะครับ ถ้า สอง โอห์มน่าจะ แอมป์น่าจะร้อนหน่อยนะฮะ ต้อง แผ่นระบายความร้อนค่อนข้างเล็กนะครับ ต้องติดพัดลมช่วยนะฮะ ผมว่า นะฮะ
ครับ ก็จะมาทดสอบเสียงของเจ้า แซด เค หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง กันเลยนะครับ นี่ก็คือเสียงจาก เจ้า แอมป์จิ๋ว แซด เค หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ